สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ killifish นะครับ หลายๆคนนะครับก็อาจจะ ยังไม่รู้นะครับว่าไอ้เจ้า killifish เนี่ยครับ ที่มันมีขายในเมืองไทยเนี่ยครับ เวลาสายพันธุ์แปลกๆเนี่ยครับมันมาจากไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็จะมาเปิดให้ดูนะครับว่าเวลาที่เราอยากได้ killifish แปลกๆสีสวยๆเป็นใหม่เนี่ยครับเราเอามาจากไหนกันนะครับ นี่เลยครับนี่ อันนี้คือจดหมายนะครับ ในนี้ครับจะมีไข่ปลา killifish อยู่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมก็เข้าไปในประมูลไข่ปลาจากต่างประเทศมานะครับ ก็ประมูลแข่งกับ ฟาร์มต่างประเทศ หรือคนที่อยากเลี้ยงคิลลี่นะครับ เราก็สู้ราคากันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมก็ประมูลมาประมาณรู้สึก 5-6 สายพันธุ์นะครับ ประมาณ 5,000 กว่าบาท ที่เราต้องประมูลเยอะเพราะว่าค่าส่งมันก็แพงนะครับ มันก็อยู่ประมาณ 8 ยูโรอะครับ ทีนี้เวลาเราสั่งหรือว่าประมูลเนี่ยเราก็พยายามประมูลมาให้ได้ทีเดียวอะครับ ก็จะประหยัดค่าส่งกว่า เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราสั่งประมูล 1 ชนิดหรือ 2 ชนิด ค่าส่งก็ 8 ยูโรเหมือนกัน อันนี้ผมประมูลมา ประมาณ 6 สายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณ รวมแล้วเนี่ยตองเนี่ย 5,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามา เปิดกันดูนะครับว่าเวลาที่เขาส่งไข่ปลามาจากต่างประเทศเนี่ยเขาส่งมายังไง แล้วก็แพ็คกันยังไงครับ มันเป็นปลามหัศจรรย์มากครับ ก็คือ ปกติปลาเวลาเขาส่งมาจากต่างประเทศเนี่ยครับ มันก็จะแบบต้องเป็นตัวอย่างเดียว แต่นี่สามารถส่งไข่มาได้ครับ แต่สิ่งสำคัญคือเวลาที่เขาส่งมาแล้วครับ บางครั้ง บางชนิดอาจจะไข่อาจจะเสียระหว่างทางก็ สูญเสียไปเราก็ไม่สามารถ เพาะได้ สำหรับไข่ปลาที่สั่งมาต่างประเทศนะครับ มันก็จะมีส่วนที่เราสามารถ ฟักได้และฟักไม่ได้นะครับ อันนี้ เราไม่สามารถเคลมใครได้เลยนะครับ อันนี้เป็นความเสี่ยงของผู้ซื้อของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาเปิดอันนี้กันให้ดูนะครับ อันนี้มาจากสาธารณรัฐเช็กนะครับ ประเทศเช็ก ในซองนี้ส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์หางแฉกนะครับ ซึ่งเวลาที่เราเอามาแล้วครับ บางครั้งไอสายพันธุ์หางแฉกเนี่ย มันจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ เราจะต้องรีบลงน้ำไม่งั้นมันจะ ไข่มันจะเริ่มเสียนะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ เวลาเขาส่งมาก็เป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ เขาก็จะในเนี้ยครับ จะมีโฟมมาอีกชั้นหนึ่งเนี่ยครับมี2กล่องเนี่ยครับ นี่เลยครับ ก็จะใส่มาแบบค่อนข้างแน่นหนามากนะครับ เพราะว่าไข่มันค่อนข้างสูญเสีย แล้วก็ เวลาสั่งมาก็เขาก็ต้องใส่ฟอยล์อย่างเงี้ยครับ นี่เลย นี่นะครับอันนี้1อัน นี่ครับ2อัน ผมเป็นคนชอบปลาคิลลี่ฟิชมากนะครับก็มันมีหลายสายพันธุ์นะครับก็ พยายามซื้อเรื่อยๆแล้วก็เก็บเรื่อยๆครับแต่ว่าบางอย่างก็เพาะยากมากครับก็ อาจจะต้องประมูลถึง 2-3 ครั้งนะครับแล้วก็มาเพาะกว่าจะได้แล้วก็พออยู่เมืองไทยอะครับมันไอปลาพวกนี้มันอากาศค่อนข้างต้องการน้ำเย็นนิดนึงเราก็ต้อง หาพื้นที่ที่มันเย็นหน่อยครับ มันก็จะช่วยทำให้แบบว่าปลาออกไข่ได้ดีไงครับแต่ว่าเวลา killifish นะครับสวยทุกตัวมันจะเป็นสีสันแล้วก็สิ่งที่ผมชอบคือมันมีสีสันที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างเหมือนปลาทะเลนะครับแล้วก็รูปแบบของการเพาะนะครับมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเงี้ยครับ นี่เวลาเขาเปิดมาเขาจะมีลูกศรนี้มาให้ครับเราก็ง่ายๆหน่อย คนนี้ครับสั่งมาหลายรอบนะครับค่อนข้างแพ็คค่อนข้างดีนะครับ แต่เรื่องฝีมือการเลี้ยงก็ต้องอยู่ ของแต่ละคนนะครับนี่เลยครับ เนี่ยครับ อันนี้นะครับนี่ ผมก็ยังจำไม่ได้นะครับผมประมูลไปกี่อันเพราะว่าผมประมูลหลายคนมากเลยครับนี่ ครับเวลามันมาก็มาประมาณนี้ครับอันนี้จะมาประมาณ50 ฟองนะครับอันนี้จะเป็นการเนอร์ไอนะครับนี่ เวลาเราทำก็ต้องค่อยๆนะครับเพราะว่าไข่มันจะแบบ ช้ำได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมต้องตรวจดูอีกทีนึงครับว่ามันพร้อมลงน้ำหรือยังแต่มันน่าใกล้ลงแล้วนะครับ อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นพันธุ์หางแฉกทั้งหมดนะครับที่ผมประมูลมานะครับ เนี่ยครับอันนี้คนนี้เขาจะใส่กล่องโฟมอย่างเงี้ยครับนี่ เดี๋ยวผมจะลงรูปไว้ให้นะครับว่าผมประมูลสายพันธุ์ไหนมาบ้างนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดขายนะครับเราก็มาเพาะเล่นๆเฉยๆอันนี้ครับอันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง ต้องเบาๆครับเพราะว่าแพงมากเลย ผมประมูลมาหลายครั้งมากนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังมีสายพันธุ์ไม่เยอะมากนะครับก็ต้องพยายามเก็บไว้ก่อน อันนี้จะเป็น ออสทรัลโกครับตัวนี้จะเป็นสีส้มไม่มีจุด เดี๋ยว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่ง ที่มาอีกสองสามเจ้านะครับที่ผมสั่งครับช่วงนี้ค่อนข้างว่างนะครับก็ สามารถเลี้ยงปลาได้ดีอันนี้จะเป็นออสทรัลช็อกโกแลตนะครับมันจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเพาะได้ก็เดี๋ยวจะเปิดขายให้ทุกคนครับลองไปเพาะเลี้ยงดูนะครับ อันนี้สุดยอดครับ อันนี้คือจะเป็นเขาเรียกโจเตสไอนะครับ เป็น king ของ เขาเรียกว่าคือความสุดยอดของตัวปลาคิลลี่ฟิชครับตัวนี้ครับ มันจะสวยมากเลยนะครับ แต่มันจะมีหลายสีนะครับ แล้วว่ามันพัฒนาออกมานะครับ แต่ตัวนี้ผมประมูลไอตัวที่มันสีสวยสุดประมูลไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันแพงก็แข่งกับเขาไม่ได้ อันนี้ก็จะตัวรองลงมา ผมประมูลทั้งหมด8ชนิดอ๋อโอเคครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น Austral Spot นะครับ นี่ อันนี้ของเราประมูลมาทั้งหมด8สายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมจะลงชื่อให้แต่ละอันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นGardner Eye นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Austral ผมจะประมูลมาทั้งหมด3อันนะครับ ก็จะมีAustral อันนี้ช็อกโกแลต แล้วก็อันนี้ เบนกูนะครับ อันนี้ Austral Gold นะครับ แล้วก็จะมี Austral Spoiled เนี่ยคืออันนี้รู้สึกจะไม่มีเป็นสีเหลืองทั้งตัวนะครับ ส่วน Austral Gold รู้สึกจะมีจุดนะครับ อันนี้ก็ยังเดี๋ยวต้องไล่กันใหม่อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็จะมีอันนี้ ชิลลี่นะครับ ก็จะมีทั้งหมด8สายพันธุ์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมมาดูก่อนนะครับว่าอันไหนพร้อมลงน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาลงน้ำให้ดูนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ ว่าเวลามันโตขึ้นมาแล้วนะครับ สีมันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนลงน้ำนะครับ อันนี้ผมเช็คดูแล้วนะครับ ไอพันธุ์ที่แพงที่สุดนะครับ ดูแล้ว ไม่น่ามีไข่มาครับ ก็ไข่น่าจะสูญเสียนะครับ เดี๋ยวเราจะลองลงน้ำดูก่อนว่ามันอาจจะมีไข่หลงเหลืออยู่หรือเปล่า แต่ว่าดูแล้วอันนี้น่าจะฟาวครับ ต้อง อาจจะต้องสั่งใหม่นะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลของการสั่งไข่ปลาคิลลี่ฟิชมาจากต่างประเทศครับ ซึ่ง อย่างอันเนี้ยครับอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ800 บาทนะครับ ประมาณ1,000นะครับ ครับ ถ้ามันออกมาแล้วมันไม่สามารถฟักได้ก็เปล่าประโยชน์นะครับ อันนี้ ผมก็อาจจะ ต้องสั่งใหม่นะครับ นี่ครับ อันนี้เราก็ต้องลองดูอีกทีนึงนะครับ ว่ามันออกลูกไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปเลยนะนี่นะครับจะเป็น Austral Gold นะครับ ซึ่งในนี้ใส่มา 60 ฟองนะครับ แต่ผมนั่งสำรวจดูแล้วเนี่ยครับ ก็ สำหรับตัวนี้นี่มีไข่มาครับ มีไข่เยอะด้วยครับ นะครับ ก็เราจะลอง เดี๋ยวเราจะมาลองลงน้ำดูนะครับว่า มันเป็นตัวมากขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลงน้ำดูนะครับ ส่วนเวลาผมฟักผมก็ใช้อันเล็กๆเนี่ยครับ แล้วก็ดู นะครับ แล้วก็ตักน้ำนี้เลยก็ได้ครับ เวลาเราเพาะ killifish เนี่ยก็ใส่น้ำแค่นี้ก็พอนะครับ ให้น้ำมันปริ่มๆนะครับ วันนี้นะครับเราก็เอาวิธีการนะครับสำหรับการสั่งไข่ปลาจากต่างประเทศมานะครับ แล้วก็ ว่าเอามาลงน้ำยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมทำคลิปคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมจะมานั่งดูไข่ปลาก่อนนะครับ ว่ามันพร้อมฟักหรือไม่ยังไงนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้านะครับ ว่ามันจะมีลูกปลาเหลือขนาดไหนนะครับ แล้วก็ แล้วเวลาที่มันโตขึ้นมันสีมันจะสวยยังไงนะครับ เดี๋ยวคอยมาติดตามกันดูนะครับ ครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเพาะ killifish นะครับ ว่าเจ้า killifish เนี่ยมันเพาะยังไง แล้วก็ทำยังไงนะครับ มีสายพันธุ์ไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ที่บ้านผมครับก็ค่อยๆเก็บสายพันธุ์ killifish ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ายังไม่เยอะมากนะครับ ตอนนี้เราก็พยายามสะสมอยู่เรื่อยๆครับ เดี๋ยวถ้ามีตัวใหม่ๆ เราก็จะพยายามนำเสนอนะครับ ส่วนปลาคิลลี่ฟิชนะครับ ถ้าอยากดูตัวจริงก็ไปดูหน้าร้านได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มีแค่ 1-2 สายพันธุ์นะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆ เราก็จะมีหลายๆสีให้เลือกกันนะครับ ลองเลี้ยงกันดูนะครับ killifish เป็นปลาที่สวยมากนะครับ ถ้าใครชอบลักษณะของปลาทะเลนะครับ อันนี้คือ killifish มันคือปลาทะเลน้ำจืดเลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปเรานะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าทาง YouTube นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผม ไปเอาไข่ลงน้ำดูก่อนนะครับสวัสดีครับ